เป็นอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์ที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับผู้ที่ได้ชมเป็นอย่างมาก กับการแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์ในท่าผีเสื้ออายุไม่เกิน 6 ปีรายการหนึ่ง และหนึ่งในนั้นคือหนูน้อยวาณญาวัย 4 ขวบ ที่ทำเอาผู้ชมในสนามถึงกับตกตะลึง เพราะเธอได้คว้าแชมป์ว่ายน้ำในท่าผีเสื้อรายการดังกล่าว แบบชนิดที่ว่าทิ้งห่างผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว ที่สำคัญหนูน้อยวาณญาคนนี้สามารถที่จะว่ายน้ำในท่าผีเสื้อไปจนถึงเส้นชัยได้ในรวดเดียว โดยที่ไม่มีการโผล่หน้าขึ้นมาหายใจเลยแม้แต่น้อย สร้างความฮือฮาและความประทับใจให้กับชาวสังคมออนไลน์ได้อย่างมากเลยจริงๆ
Prepare your marks. โอ้โห สวยงามมากเลย
แม่